สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆซีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็ มาเก็บบรรยากาศนะคะ เป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆ FC ได้ชมกันแบบชัดๆเลยนะ โอ้โห ชายเลิฟ พ่อเจ๊กนี่ไม่ให้กินหญ้าเหรอลูก จะได้ขึ้นมาถอนหญ้ากินขากแท้
พรุ่งนี้เอาแสงคูณมาเต้นนะมาทวง ไม่ได้ใส่ก้นเลย
<laughs> เมื่อวานมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ไฟสายก้นนะคะ
เพราะว่าเลิฟเนี่ยหล่อสุดในโคชา
โอ้ ผ่านี่ให้น้องไปผ่านี่
ฮะ
<laughs> โอ้โหอันนี้นะคะ เดี๋ยวเมฟซีเดี๋ยวชุดนี้นะชุดนี้ก็จะเป็นของน้องค่ำคูณแล้วนะคะเพราะตอนนี้เขินท้องแล้วนะ เขินท้องเลยต่อไปก็จะเสร็จเดี๋ยวคุณพ่อถอดมาใส่น้องชายที่จะเป็นยังไงนี่ ไม่เหรอคุณเป็นตาหักเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศก่อนนะคุณพ่อนะ นี่ก็ น้องยาย่าก็มานะคะน้องยาย่ามีโบผมสวยๆด้วยนะ ลูกสาวฝรั่งอู้ตายแล้ว ฉันคุณเห็นผู้สาวฝรั่งไหมเนี่ยณเดชน์หายนะคะณเดชน์กำลังหายตัวอยู่นะ โอ้ยแล้วเงินทรงผมนี่ ตอนนี้ พี่ปีนะพี่บัว พลอยทองโอ้ยจะมาฝัดถึงหัวเนาะ ฝั่งนี้ก็ น้องดาวหมูดาวอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็สีจันนะพี่แป๊บซี่พี่หนุ่มสุรินทร์อุ้มบุญ แล้วก็ใครนะตัวนั้นพี่เลิศรักหรือเปล่า ฝั่งด้านนู้นเป็น แม่ทองเพชรนะของน้องทองเพชรกับ คุณแม่นะคะ <laughs> อยากเล่นนะ อันนี้เราก็มาดูนะ
ปีใหม่ปีใหม่ยังปีใหม่
ทำไมมารี่อยู่เสาไฟฟ้าคะตรงนี้
พี่หนุ่มเลยครับ
<laughs> อยู่กับพี่หนุ่มนะตอนนี้คุมพี่หนุ่มเลย ได้สั่งเจ้าไปไหน โอเมนบอกค่อยลืมค่อยลงเขาว่าสั่งเจ้าขึ้นหน่อยลง เปิด
นี่ครับผม
ไปเจิมลงสร้างเขาแล้วบ่นี่ โอ้ย ว่าท่านได้เห็นข้านอยู่นี่ข้านไม่เบิ้ง
บอกพี่เสือไปแห้งๆมันหมานเด้อบอกไปยัง
เอาอีกเบิ้งเอาอีกเบิ้งเอาอีกเบิ้ง ต้องไปสามไปกลับสามรอบพุ่นไหนนี่ ต้องไปกลับ3 รอบใหญ่พอเลิน ไปกลับ3 รอบนะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ โอ้ยมากับสิครบบัดนี่ พี่น้อง โอ้โห โอ้โหครับ โอ้โห เฮ้ยอ้วนเกินอ้วนเกิน เขาบอกว่าโอ้ยเขาว่าไม่อยากข้านไว้เดี๋ยวพอเลื่อนอย่าเฮ็ดอีกมันว่า <laughs> ต้องข้านโดนๆ <laughs> โอ้โหน่ารักมาก แม่ชุดมันเข่งไง ชุดมันเข่งมันก็เลยขยับยากนะ ดาวี่ดาวี่นะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ดูหมูดาวคานแล้วนะคานเจิมลงช้างใครค่ะพี่บัวนะ ดาวี่นะคะ โอ้โหดาวี่ดาวี่น่ารักจังเลยดาวี่โอ้โหดูเอาเฮ็ดยังนั่นเฮ็ดยังนั่นบาทนี่
ยิ้มหวานใส่พี่แหลนหน่อย
ยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานหน่อย
ใส่พี่แหลนอย่า
เอา
ปิดประตู
<laughs> เปิดบ้านเปิดประเทศมีแต่ผู้เดียวเลยล่ะนี่เนาะ
ปิดแต่ลูกปิดปิด
เป็นตาหักก็หมู่
ปิดปิดปิดก็ปิด ปิดเข้าไป ปิดแต่ของออกไปได้ไหมล่ะ
<laughs> เอา ตอนนี้กี่โมงแล้วคะตอนนี้
ปิดไว้ ปิดแล้ว
สิขังพอไว้เจ้าของที่เลนนี้ โอ้โห
ด่างใหญ่ๆนี่คือด่างบัวบาน
นี่ฝั่งนู้นเป็น ทีมงาน หนุ่มเสกหรือเปล่าคะฝั่งนู้น
มันจะปิดไปให้หยังสิขังพี่บัวไว้นั่น
โอ้ใช่ค่ะฝั่งนู้นก็เป็นทีมงานหนุ่มเสกนะคะ อันนี้ก็เป็นของที่ระลึกนะคะไว้ให้พี่ FC ได้มาอุดหนุน ของรางวัลโอ้ของรางวัลเป็นว่า ของที่ระลึกนะคะจากบัวบานนะคะ หมูดาว เรามาดู
บุญชูบ่ได้มา
มาอยู่พุ่น
ได้แล้ว
ชุดเอาไปให้ละติ
กะแม่
ชุดอีหยังแต่เป็นตาหักแต่
ฮะโอ้ตีเขาขอคนมาเศร้า
โอ้โห บรรยากาศของเรานะ
ว่าจากช่องไหนไปช่องไหนมันช่องไม่ช่องย้อมช่อง
ไม่ช่องจอม
เรามาดูทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะคะ อุ้ย
พี่น้อง พี่น้องมันสู้ขาดแล้ว ผมมาอยู่กับช้างงานะคะ
ช้างงากับตรงนี้น้ำสั่งงาแล้ว
ใช่แล้วงานเล็กกับงานใหญ่
ผู้บ่มีงาเขาตกปัดทิม
เราคืออะไร
เอา
เขาก็มักคือกันเหมือนกันล่ะ
เป็นน้ำกันเนาะ เออมึงชูเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
<laughs> ก็ว่าชุดเอียงก็ไม่รู้
เอาชุดอะไรมาใส่ให้ผมครับ
โอ้
ชุดลาย
หลอดทองเนี่ยได้บดีเนาะน้อยน้อยเนาะมีแต่ผู้ใหญ่ๆงาสวยมากเลยนะตอนนี้ นี่เนี่ยงาสวยๆเลยนะ
อันนี้ทีมช้าง
ค่ะ
เดอะแก๊งงายาว
เดอะแก๊งงายาวอ๋อนี่มีเดอะแก๊งด้วยนะคะ
แก๊งเหรอ
อันนี้มาครบทีมหรือยังคะ
เดี๋ยวจะแพ้เด็กๆ
อ๋อดีแพ้เด็กๆนะโอ้เด็กเด็กก็มีเดอะแก๊งแล้วก็มี
ยาวครับ
นี่เดอะแก๊งงายาวนะ
ครับหยอกกันเล่น
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอาเอียงเฮ้ย
อย่าแสดงอ้าวอย่าแสดงลูกอย่าแสดงยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวไม่อยากอายเขาเต้น
ยังไม่ถึงเวลาลูกยังไม่ถึงเวลา
ได้ใส่ชุดแล้วเต้นใหญ่เลยมากค่ะชอบมาก
วันนี้มีช้างเยอะแยะเลยนะทางนู้นก็จะเป็นน้องมิ่งเนาะน้องมิ่งกับ ใคร ร้านก๋วยเตี๋ยว อุ้ยเราไปดูทางนู้นกัน
ตั้งแถวแล้วตั้งแถวแล้ว
เขาให้เดือแก๊งไปเปิดงานแล้วนะตอนนี้
พี่บุญสู้มานะเขาบอก
พี่บุญชูมาตี
มาเถอะพี่บุญสู้ไปเออน้องพี่บุญชูมาแน่สั่ง
โอ้โห ตอนนี้ก็ให้เดอะแก๊งนะคะ ไปรวมตัวกันที่ โต๊ะจีน ช้างน่ารักน่ารักนะเดอะแก๊งของเรานะคะ โอ้โห เดอะแก๊งของเรามุ่นยุยปุ้ยนะเปิดผู้บ่าวหมวกแดงแหม่ถ้าแป้งคือแท้ มาสร้างเจ้าของหาย สร้างพ่อเสือหายจังหวะนี้หมู่บ้านหาย พ่อเสือจำลูกชายไม่ได้นะ เอาก็ว่าแล้วลูกชายให้ก็หายได้บาทนี้ เอ้ยไปหาลูกชายก่อน นี่บัวไปฝั่งนู้นนะเราจะไปหาลูกชายกันก่อน โอ้ แสนคูณอยู่ฝั่งนู้นนะคะแสนคูณ เราต้องไปดูก่อนนะคะ
มุ่งเผาละต้อยหมวกแดง
โอ้ยไก่เจี๊ยบแจกกับซ้ำนี่นะคะ มีอยู่มองมุม
พี่แล้ว
มองอะมิ่งอะมีอยู่นะ โห ลูกชายเรานะ
ต้องท้าเราจะไป ทุกคน เอา
โอ้ยเนาะไหม ตัวเก่งเนี่ยมาหลายแต่เวลาไปรวมงานคือมีหน่อยเดียวนึง เดอเก่งมาจากทางไหนไม่รู้ค่ะเยอะแยะเลยวันนี้
วันนี้เลิกงามยามดี ฤกษ์งามยามดีเป็นวันที่จะต้องเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านค้าขายของช้างบัวบาน ฉะนั้นบริวารช้างบัวบาน ทั้งพลายผู้พลายเมีย มาทั้งหลายเชือกเพื่อเป็นพลัง วันนี้จะขอ
จับยวงจับยวง
จำอยู่
ว่าไง
จำไม่อยู่ อะไรคือจำให้ยวงน่ะ
แปลว่าอะไรคุณจักรแลนแปลว่าอะไร
อะจำให้ยวงให้ก็ไม่รู้ว่าจำให้ยวงจำอะไรอ่ะ จำยวงเหรอ
จำยุ่งเต๋
ระหว่างนี้ก็รอพ่อเสือพ่อสิงห์
ครับเป็นเรื่องงามยามดีเป็นวัน นี้
ไปใส่หมดแล้ว
พลังช้างเชือก
หลายช่อง
พลัง
ถ่ายคลิป
วิญญาณ
เอามาเก็บตกให้พี่ FC ดูไง
ชีวิต วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่
มาแล้วหนึ่ง
บัวบาน ได้เปิด
มาเบิ่งให้เรื่องนะคะ
ร้านค้าขาย
มาเบิ่งให้
ขายก๋วยเตี๋ยว พร้อมทั้งทำธุรกิจหลายอย่าง วันนี้จึงขออัญเชิญ เทวดาฟ้าดิน
เดี๋ยวเราไปต่อที่ EP 2เลยนะคะ
นามพระเท่า